สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมิถุนายน 2568 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยจะเจาะลึกว่าเขารู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่จะเป็นอย่างไรกันบ้าง รับแต่พลังงานด้านบวก ไพ่ใบแรกนะครับ เป็นไพ่ The Justice King of Cup ไพ่ The Sun Five of Cup แล้วก็เป็นไพ่ Six of Swords นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวพิจิกจะเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้ดาวประจำตัวของชาวพิจิกเนี่ยได้เดินโคจรมาอยู่ในภพเรือนกัมมะแล้วนะครับ คือภพที่ 10 ของลัคนา ได้ตำแหน่งเป็นดาวยงยศด้วย จริงๆแล้วเรื่องการงานนะจะเด่น แต่ว่านี้เราจะมาพยากรณ์เรื่องความรักเนาะว่าเขารู้สึกยังไง เอาตัวตนของคุณก่อน ดาวประจำตัวเนี่ยอยู่ในเรือนกัมมะ เรือนของการกระทำ เล็งไปที่ดาวราหู นะครับ อังคารราหูเนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุลม หมายถึงลักษณะของการที่ตัวคุณเองอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะครับ ในเรื่องของการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะต้องมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะ เกิดไพ่ Five of Cup เกิดขึ้นนะหมายความว่าชาวราศีพิจิกต้องระงับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกปล่อยวาง มี Six of Swords คือการปล่อยวาง เราต้องปล่อยวางความรู้สึกของเราให้มากขึ้น อย่ายึดติดในเรื่องของ ความรู้สึกมากเกินไป พยายาม balance สมดุล Justice คือการ balance สมดุล หรือว่าการที่เราจะต้องหาทางออกให้กับตัวเอง ให้มันชัดเจนและดีที่สุด King ถือถ้วยคือบางครั้งเราอาจจะติดต่อสื่อสารอยู่กับคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะครับ เป็นราศีธาตุน้ำมาวิน ส่วนราศีอื่นๆก็อาจจะมีแต่น้อยกว่านะครับ ก็คือราศีธาตุเดียวกับตัวคุณเลย หมายความว่าชาวราศีพิจิกยังมีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาทำให้ตัวเราเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มีไพ่ The Sun มาด้วย The Sun เนี่ยหมายถึงแสงสว่าง หมายถึงความสำเร็จ หมายถึงการเริ่มต้น หมายถึง อะไรที่มันทำให้เกิดความรู้สึกดีๆ ความประทับใจ สิ่งดีๆเกิดขึ้น ความชัดเจนก็ได้ อะไรที่เคยมีปัญหามันจะมีความชัดเจนขึ้นมา แล้วมันจะสามารถ ไปต่อนะครับ ได้รับความยุติธรรม แต่เราต้องรู้จักที่จะขวนขวายกับการปล่อยวาง แล้วก็อย่าทำอะไรให้มันเป็นแบบ toxic เกินไป นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับการที่เราแบบเรียกร้องการที่เราพยายามที่จะทะเลาะบางครั้งมันกลายเป็น toxic relation นะครับความรักที่มันเป็นแบบความสัมพันธ์ที่ดูไม่โอเคดูทำร้ายกันในเรื่องของความรู้สึกอันเนี้ยมันก็ไม่ควรที่จะ มามีบทบาทตรงนั้นใช่ไหมครับเราก็ควรที่จะต้องละทิ้งมันไปและเริ่มต้นใหม่แล้วทุกอย่างจะค่อยๆฟื้นฟูกลับมาแล้วดีขึ้นคุณจะได้รับความยุติธรรมถ้าตัวคุณเองพยายามสมดุลความรู้สึกให้กับตัวเองคุณอาจจะยังอยากมีเขาในชีวิตเพราะว่าอะไรเพราะราชาถือถ้วยเป็นคนที่อ่อนไหวและเซนซิทีฟง่ายกับในเรื่องของความรู้สึกเรามาตามดาวของคู่ของคุณดาวคู่ของคุณเนี่ยโคจรไปเป็นอริกับดวงชะตาคือดาวศุกร์โคจรเป็นปลาเกษตรด้วยนั่นแปลว่าชาวราศีพิจิกต้องระมัดระวังเพราะมันจะมีประเด็นและปัญหากันให้ต้องปรับต้องเคลียร์กันนิดหนึ่งถามว่าดาวศุกร์ตกในภพเรือนอริแย่มากไหมไม่แย่มากนะครับน่าจะเสียสักประมาณ 3-40% แต่ไม่ได้เสียแบบ 70-80 แบบนั้นเสียแค่ 30 หรือ 40% เพราะว่า ดาวศุกร์เนี่ยโคจรเป็นประ นะครับหมายความว่าเขาเนี่ยจะรู้สึกอ่อนอกอ่อนใจมากขึ้นแล้วมันอาจจะทำให้ตัวเขาเนี่ย เอ็นเอียงมาทางเราได้ดีขึ้นแต่มันก็มีปัญหาให้เราต้องแก้ไขก่อนมันถึงจะไปต่อกับความสัมพันธ์เนาะหรือปล่อยวางก่อนทีนี้เรามาดูกันต่อว่าชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกจะมีความรักความสัมพันธ์เขารู้สึกยังไงเพิ่มเติมกันบ้าง ขอไพ่เพิ่มเติมกับชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่าง4เหรียญ5ถ้วย5ถ้วยได้ไพ่ double นะครับต้องระมัดระวัง The Hangman อัศวินถือไม้ ใบสุดท้าย7เหรียญอิทธิพลใต้สำรับ1ดาบโอ้ ก็โอเคเกือบไม่รอดก็โอเคได้อยู่นะครับ1ดาบแปลว่าความสำเร็จแต่มันก็ต้องใช้ความ อดทนกับการที่จะต้องก้าวข้ามผ่านปัญหาหรืออุปสรรคไปนะไพ่ double ขึ้นมาเป็นไพ่ Five of Cups เป็นไพ่เสียด้วยอันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของสภาวะความรู้สึกและอารมณ์อย่างที่บอกว่าดาวประจำตัวโคจรไปอยู่ในภพเรือนกัมมะภพเรือนที่10ของลัคนาและเล็งที่ดาวราหูได้คู่ธาตุลมนะครับมันหมายถึงเราจะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจมันทำให้เราแบบหาทางออกได้ลำบากเรารู้สึกว่าเราอึดอัดใจเรารู้สึกว่าเราแบบเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาคนนั้นน่ะอาจจะแบบ ไม่ค่อยได้แบบแสดงออกถึงความรู้สึกที่มีต่อตัวเรามากเท่าที่ควรนะครับแล้วค่อนข้างที่จะตีกรอบในเรื่องของความสัมพันธ์เยอะจนเกินไปมันทำให้เขากับเราอ่ะคิดกันคนละมุมมองไพ่ double เนี่ยแปลว่าเขาคิดเหมือนกันกับเราไปในทาง negative ทั้งคู่เลยนั่นแปลว่าเขาคิดในแบบที่ ตัวเราเองอ่ะก็คิดแบบนั้นเหมือนกันมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกที่มันเป็นแรงกดดันจากแฮงแมนนะครับเราต้องพยายามปล่อยวางแล้วพยายามปรับมุมมองปรับความคิดนะปล่อยวางคือใบนี้ Six of Swords คือการละทิ้งและการเดินไปข้างหน้านะครับแล้วเราก็พยายามคิดถึงอนาคตแล้วควรที่จะต้อง เคลียร์ปรับแล้วคุยกันให้มากขึ้น Justice น่ะมาพร้อมกับไพ่ The Sun แล้วทุกอย่างมันจะโอเคขึ้นมันจะดีขึ้นมันจะมีทางออกมันจะมีความชัดเจนที่ดีขึ้นสำหรับชาวพิจิกถ้าตัวคุณเองพยายามเคลียร์คัดจบมันนะมันก็จะไปต่อกับความรู้สึกที่ดีขึ้นอย่าจมอยู่กับอดีตอย่าจมอยู่กับความรู้สึกที่เรากำลังมีประเด็นและปัญหาเพราะตอนนี้เราอาจจะถูกรัดตึงและยึดติดเกินไปกับในเรื่องของความสัมพันธ์เขาคนนั้นก็เช่นกันถ้าเราพยายามหาทางออกร่วมกันพยายามคุยกันพยายามสานสัมพันธ์ต่อกันพยายามเข้าใจกันให้โอกาสกันบางครั้งคุณอาจจะให้โอกาสเขามามากพอละ นะครับสำหรับบางคนเนี่ยเข้าใจนะ บางครั้งเราให้อภัยเขามาเยอะมากหลับตาข้างหนึ่งมานานแล้วล่ะแต่มันไม่มีอะไรที่ดีขึ้นเลยมันมีแต่ปัญหามันมีแต่ความรู้สึกที่แบบ ยิ่งทำก็ยิ่งห่างไกลยิ่งทำก็ยิ่งเจ็บปวดยิ่งทำก็ยิ่งยุ่งยิ่งแย่บางคนก็เป็นแบบนั้นได้นะครับแต่ถามว่าทำไมรู้ไหม บางครั้งเราต้องหันกลับมามองตัวเองด้วยนะว่าเราทำถูกต้องหรือเปล่าหรือว่าเราทำอะไรผิดปัญหามันเลยถูกแก้ไขไม่ตรงจุดเพราะว่าอะไรเพราะเราหรือเขาเราต้องดูด้วยนะครับบางครั้งเนี่ยการที่แก้ไขไม่ได้เนี่ยมันอาจจะติดที่เรานี่แหละมันเลยค้างคาอยู่ที่ใจเรานี่แหละ นะครับบางครั้งเราค่อนข้างเดือดดาลแบบโอ้ยทำทุกวิถีทางนะที่จะทำให้เขากลับมาทำให้เขาเห็นใจทำให้เขาดีกับเราแต่ยิ่งทำยิ่งแย่เพราะอะไรเพราะบางครั้งเราอาจจะทำไม่ถูกต้องเราอาจจะทำไม่ถูกจังหวะเราอาจจะทำไม่ถูกคนก็ได้ นะครับเพราะบางคนอาจจะมาในรูปแบบเจ้ากรรมนายเวร มาพร้อมกับความรักมาพร้อมกับความสัมพันธ์แต่บางคนอาจจะแบบเป็นคู่สร้างคู่สม เราทำอะไรเราอยู่เฉยๆเขาก็รักเราอะนะครับมันก็มีดังนั้นเนี่ยก็คือปฏิเสธไม่ได้สำหรับชาวพิจิกว่าเรา เป็นช่วงที่ต้องทดสอบใจอย่างที่บอกว่าดาวประจำความรักของคุณตกในภพเรือน อลินะครับแล้วเป็นตำแหน่งประด้วยมันแปลว่าเขาอ่อนไหวและเซนซิทีฟง่ายกับความรู้สึกแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะดู มีพลังงานของการที่ต้อง แก้ไขปัญหาเนาะแล้วพลังงานมันเป็นอลิอ่ะมันแปลว่าเราต้องพยายามปรับมุมมองปรับความคิดปรับทัศนคติใหม่แฮงแมนไม่งั้นคุณจะถูกห้อยหัวแบบนั้นน่ะแล้วคุณก็จะยึดติดอยู่กับความรู้สึกและผูกพันธนาการสิ่งต่างๆไพ่บอกว่ามี7ไม้7อย่างครับนะครับไพ่มี7เหรียญเกิดขึ้น7เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของ การที่เราอดทนกับการรอคอยที่จะมีผลลัพธ์ที่ดีกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงไพ่ Justice กับไพ่ The Sun มานะครับ7เหรียญมาโอกาสของการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะเราอะถ้าเราสู้เราอดทนเราตั้งใจที่จะทำให้ทุกอย่างมันกลับมามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นมันก็จะหาทางออกได้ดีขึ้นหาความชัดเจนได้ดีขึ้นและทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้อย่างแน่นอนนะครับ ชาวพิจิกลัคนาพิจิกดวงของคุณอาจจะยังไม่ได้ดีเท่ากับปีที่แล้วแต่อย่างน้อยเราก็ยังมีความรู้สึกที่ยังสามารถประคับประคองและก็สามารถที่จะเดินต่อกับความสัมพันธ์ได้อยู่นะครับเพราะไพ่มันยังดีอยู่มันยังไปได้มันยังพอที่เราจะปรับและเคลียร์ความรู้สึกสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นแค่เราต้องพยายามควบคุมอารมณ์ควบคุมในเรื่องของสภาวะจิตใจแล้วก็พยายามที่จะต้อง ไม่ไป คิดเยอะหรือกดดันนะครับไม่ทั้งตัวเราแล้วก็ตัวเขาด้วยเนี่ยไม่ควรกดดันปล่อยวางแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นทุกอย่างจะโอเคมากกว่าเดิมเพราะไพ่หนึ่งดาบมาแปลว่าคุณสามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดหรือตัดบางสิ่งบางอย่างออกจากชีวิตของคุณแล้วมันก็จะเหลือแต่สิ่งที่คุณต้องการที่คุณจะไปต่อมันก็จะทำให้เรามีเป้าหมายมีความสำเร็จมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับพลังงาน energy จาก อัศวินถือไม้ก็ยังจะคงไปต่อเมื่อกี้บอกว่ามีราศีธาตุน้ำทีนี้มีราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยที่มีโอกาสที่จะติดต่อสื่อสารและสัมพันธ์กับตัวคุณมากขึ้นนะครับก็ทางธาตุน้ำธาตุไฟส่วนธาตุดินและก็ธาตุลมอันนี้จะน้อยกว่านะประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในคลิปหน้าอีกครั้งหนึ่งแต่คลิปนี้ก็โอเคพอมีทางออกแล้วก็มีความชัดเจนขึ้นแล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังวิตกกังวลอยู่กับความรู้สึกนะให้ปล่อยวางแล้วคุณจะหาทางออกเจอและคุณจะได้ความชัดเจนที่ดีและคุณอาจจะได้รับการเติมเต็มสิ่งต่างๆที่เราต้องการนะครับแค่ balance สมดุลความรู้สึกแล้วรอในวันที่ใช่คนที่ได้แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya และ support กับช่องของเราด้วยนะครับก็ส่วนใครที่ต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำหรือเป็นคำถามของคุณเองรบกวนดูดวงส่วนตัว add ไลน์ได้ที่ Boopaya ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ